คุณเคยรู้สึกหลงทางอยู่ไหม ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิต ผลสำรวจจาก Strada Education Network พบว่ากว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ยังไม่มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน ถ้าคุณยังหาตัวเองไม่เจอ วันนี้ผมมี สาม เหตุผลที่อาจจะเป็นคำตอบของคุณ หนึ่ง คุณถูกสังคมกำหนดเส้นให้แล้ว ตัวอย่างเช่น เรียนให้เก่ง หางานดีๆ แล้วใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกวัน คุณกำลังเดินตามเส้นทางที่คนอื่นคิดไว้ โดยไม่เคยถามตัวเองเลยว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไร การศึกษาโดย ดอกเตอร์เมจเจ University of Virginia ชี้ว่าคนส่วนใหญ่ใช้ช่วงวัย ยี่สิบ กับการทำในสิ่งที่ควรทำแทนที่จะหาสิ่งที่อยากจะทำ สอง คุณไม่เคยลองทำอะไรใหม่ๆเลย คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ส่วนใหญ่มักใช้ชีวิตซ้ำเหมือนเดิมทุกวัน เป้าหมายไม่ได้หล่นมาจากฟ้า แต่มันเกิดขึ้นจากการทดลองและลงมือทำ หนังสือ Range ของเดวิด เอปสไตน์ อธิบายว่าคนที่ประสบความสำเร็จมักลองหลายอย่างก่อนที่จะเจอสิ่งที่ใช่ สาม คุณยังกลัวว่าถ้าทำพลาดไปแล้วชีวิตคุณจะพัง คำถามนี้ผมเจอบ่อย ถ้าเลือกผิดล่ะ ถ้าทำไปแล้วไม่สำเร็จล่ะ จะทำยังไง แต่จริงๆคือเป้าหมายของชีวิตมันเปลี่ยนแปลงกันได้ คุณแค่ต้องลองทำ ล้มเหลวและลองทำสิ่งใหม่ๆซ้ำจนกว่าจะเจอสิ่งที่ใช่ ริชาร์ดจาก Stanford University พบว่าคนที่เปิดใจเรียนรู้จากความล้มเหลวของตัวเอง มีโอกาสสำเร็จสูงกว่าคนที่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าวันนี้คุณต้องเลือกทำอะไรสักอย่างไปตลอดชีวิต อะไรคือสิ่งที่คุณจะทำ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อย